เด็ก
ครับมาแล้วครับ ค่ะมาแล้วค่ะ
ๆ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้กับครูและเด็กด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ กดแล้วไม่เสียตังค์นะครับ ช่องนี้นะครับเงินรายได้ส่วนหนึ่งนะครับ จะเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กๆนะครับ ซื้ออุปกรณ์กีฬาและอุปกรณ์การเรียนด้วยนะครับ
อ่ะสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ครูพาล่านะครับ พอดีเมื่อวานนี้คุณครูติดประชุมนะครับ เด็กๆก็เลยบอกว่าไปถ่ายคลิปมานะครับ ครูก็เลยว่าเข้าไปดูแล้วแหละมันมันเป็นแบบ ยังไงไม่รู้คุณวายยังไงไม่รู้ครูก็เลยว่า อ่ะเดี๋ยวครูจะลงให้ก็คือตัดเฉพาะอ่า ที่เป็นไฮไลท์ให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับ
ค่ะ มาพบกับช่องครูพาล่า วันนี้พวกเราก็จะมาตกปลากันนะคะครูไปประชุมค่ะครูบอกว่าให้มาตกปลารอเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้
ให้เราทำคลิปต่อๆไปนะคะ
มาโอลิลางกลันเลยโอลิลานอ เราได้ทีมแล้วนะคะ
เมื่อกี้นี่ครับปลาหลุดครับ เด็กหญิงมะนาวได้ปลาครับเดี๋ยวปลาหลุดตกน้ำนะครับ นี่นะครับ เด็กชายแอมสแกลนเต้นนะครับ ได้ปลาซิวครับ นี่ครับเดี๋ยว บ้านแอมเรามีวีเวลไหม ได้แล้ว เอาจับกล้องนี้ นี่กดไทยกดไทย กดโดดกดต้องโดดแล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้วค่ะ อุ๊ยห้ามบอกคำหยาบ อะไรคะ นี่นะคะเด็กหญิงแจ็คแมคโคร อุ้ยน้องหมาติดตามมาด้วย ฝากกล้องหน่อยนะ คนที่สอง เอาแม่
ไปไปไป
เอ้ยสั่งลงสั่ง คนที่สาม ไป
โดดได้กูมา
เดี๋ยวด้วยกัน
หนึ่ง
เอ้ย
อยากโดด
นี่นะคะ ผลของคนแพ้
อ่ะนะครับก็เป็นบางส่วนนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับที่ครูตัดออกมาให้ดูนะครับจริงแล้วยาวกว่านี้นะครับก็เห็นความตั้งใจของเด็กนะครับการทุ่มเทของเด็กนะครับแล้วก็กระตือรือร้นนะครับที่จะทำนะครับเพราะว่าเด็กๆก็ไม่อยากให้ช่องปิดนะครับเรามีเวลาเล็กน้อยนะครับเด็กๆก็เลยจัดการทำเองคิดเองนะครับก็น่ารักครับครูก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับก็ ช่วยๆกันนะครับก็ทุกคนก็เห็นแล้วก็ช่วยเด็กด้วยนะครับช่วยครูด้วยนะครับก็ฝากช่องนี้ด้วยนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับครูก็มีแค่นี้นะครับก็ฝากติดตามคลิปอื่นๆด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ